วันนี้คือวันเนิบๆวันหนึ่งนะครับผม ซึ่งหัวข้อที่ผมได้รับเนี่ยคือครูในใจฉันนะครับ อ๋อ ลืมบอกวันนี้พี่โมกับดิส ไม่ว่างนะครับ อุบิเหตุนะ ก็ พี่โมนี่ติดธุระตั้งแต่เช้าแล้ว ส่วนดิสเนี่ย ติดธุระตอนบ่ายนะครับผม ก็เลยให้ผมนั้นมา จัดการทำคลิปให้นะครับผม หัวข้อของเราครูในใจฉัน เรามาดูกันนะครับว่าครูในใจของผมเนี่ยเป็นรูปแบบไหน แล้วก็ เพื่อนของผมนั้นมีครู รูปแบบที่เขาชอบแบบไหน
ครูในสไตล์กูอะ บ่รู้ว่ะ
ไปหาตู้บุญเทพพุนเด้อจากคันครูในใจมึงอะ
เออ ประมาณนั้นน่ะ ครูแบบ ดีดีอะ เว้ากวนกวนอะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ขอครูที่แบบเข้าใจนักเรียนวะ กูว่า ขอให้เข้าเข้าใจนักเรียนส่ำนั้นล่ะ
ก็นี่คือครูแบบสไตล์แบบผมอะนะ อืม ก็ครูแบบ คือที่ผมบอกในในคลิปอะ คือขอแค่คุณเข้าใจนักเรียนก็พอแล้วนะครับผม คุณจะด่าจะว่าจะเจ้าระเบียบแค่ไหน ขอให้คุณครูเข้าใจนักเรียน นี่คือครูในใจของผมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพื่อนของผมเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็น ต่างจากผมอย่างไร ครูในใจแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ครูในครูในใจกูเหรอ
เออ นิสัยอะ
นิสัยเหรอ นิสัยแบบ เข้าใจเด็กนักเรียน
อืม
เว้านำม่วนๆอย่างเช่นครูประภากรแบบ กูชอบเป็นครูที่แบบเข้าใจเด็กนักเรียน เป็นครูที่แบบ อิหยังก็ถามเด็กนักเรียนก่อนเสียบ่แบบบ่อิหยังแต่ต้องเห็นใจเด็กนักเรียนน่ะเข้าใจบ่
ให้คำปรึกษาประมาณนั้นติ
เออบ่เราเราเราเห็นใจน่ะแบบแบบยามงานหลายจ้ะเราก็สิบ่สั่งงานหลายอิหยังจ้ะเราแบบเราเห็นใจจ้ะ
อือฮึ
ก็นั่นคือความคิดเห็นของเพื่อนผมนะครับ ก็เหมือนกันกับผมเลยอะ คือขอครูที่แบบเข้าใจนักเรียนอะ คือไม่ต้องแบบ คือคุณจะเจ้าระเบียบก็ได้ คือคุณจะบังคับเราก็ได้ แต่ขอแบบ เข้าใจนักเรียนครับ อืม ประมาณนั้น เพื่อนผมก็ทรงเดียวกับผมเลยนะ แต่ไม่ใช่ทรงเจ้าพ่อนะ อืม
นั่นไง ใช่เลย
แล้วหาสาเหตุที่ผมมาปั่นจักรยานนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยคือหนึ่งคือเราออกมาทำคลิปด้วยแหละ สองเลยก็คือผมแบบต้องการออกกำลังกาย ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน แล้วช่วงนี้เราเคลียร์กับงาน งานมันเยอะมากนะครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงจริงๆนะเนี่ย ระวังกันด้วยนะครับผม สุขภาพจิต สุขภาพกายก็รักษากันดีๆเนาะ อืม ก็เป็นห่วงครับด้วยความจากใจ พวกเราทีมงาน MoterDizz ก็ให้กำลังใจทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม
ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็ซึ่งบอกเลยว่า MoterDizz ช่วงนี้แบบ ไม่ค่อยมีใครว่างอ่ะ อืม คือแบบดิสก็ไม่ว่าง พี่โมก็ไม่ว่าง ผมก็ไม่ว่าง พอจะมานัดรวมตัวกันก็ยากหน่อยนะครับผม ต่างคนต่างไม่มีเวลาให้เนาะ อาจจะทำคลิปช้าบ้าง ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราอ่าให้ดิสให้กำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดีกว่า เอาไป let's go.
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ